แน่น นี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ นกกระจิบครับมาทำรังครับ วันนี้ครับเราจะมา ทำที่ กั้นนกนะครับไม่ให้เข้าไปทำรังใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่ครับนกครับ นกกระจาบครับ นี่ครับ นกกระจอกนกกระจิบนกกระจาบครับ มาทำรังใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ นี่ครับบินออกมาเลยครับจากใต้แผงนะครับ นี่ครับช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับวันนี้ครับเรามาติดตั้งตาข่ายกันนกนะครับ ป้องกันไม่ให้นกเข้าไปทำรังใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ นก นกเล็กครับเข้ามาทำรังใต้แผงนะครับนกกระจิบนกกระจาบครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนเย็นนะครับนกก็จะเข้ามานอนพักในนี้ครับ วันนี้เรามาติดตั้งตะข่ายนะครับกันนกครับ ตอนนี้ครับเรากำลังทำการเอารังนกนะครับที่ไปทำรังใต้แผงนะครับออกมาครับ ถ้าเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตะข่ายครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรานำตะข่ายครับขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะทำการติดตั้งนะครับ ยึดตะข่าย เข้ากับขอบแผงโซลาร์เซลล์ครับ เนี่ยตอนนี้เป็นหลังคา ซี แพ็ค นะครับวันนี้ ที่นี่ครับ นี่ครับตะแกรงกันนกครับ ขั้นตอนครับแล้วก็ ใส่ตะแกรงครับ ใส่ตาทีหน่อยนะครับ เราใช้ ตัวคายน้ำนะครับเป็นตัวล็อกเข้ากับ ตะข่ายนะครับ เนี่ยครับขั้นตอนครับ ตัดนิดหน่อยครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวคายน้ำเข้าไปครับ ประโยชน์ของตัวคายน้ำตัวนี้นะครับเวลาอยู่ ข้างล่างนะครับก็จะระบายน้ำเวลาติดที่ขอบแผงครับเวลาฝนตกนะครับนี่ครับ นี่ครับล็อกแน่นหนาครับ
เปิดน้ำเล่นสายลงรถแล้วฮะ
นี่ครับ นี่ล็อกเข้าไปครับแน่นหนาครับนี่ มีประโยชน์ครับ ตรงนี้เป็นตะข่ายตาถี่นะครับ
ตอนนี้ผมครับ
นกเล็กก็จะเข้าไม่ได้ครับ
สักแปดสิบอัน
ตอนนี้ครับ เราใส่ตะข่ายแนวบนนะครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับ กันนกครับ ใส่ พี ยู ครับ เหมือนเป็นกาวนะครับยึดติดไว้ครับ นี่ครับอนาคตจะได้ไม่อ้าออกมาครับ
ตัดนี่นะ ตัดเรื่องมันใส่เพชรเราไปตัดมันจะได้ขาด
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ใส่ตะข่ายกันนกครับบนหลังคาซีแพคครับ กันนกเข้านะครับ กันนกเข้าไปทำรังใต้แผงนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับขอบคุณคุณปุ๊กครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับขอบคุณครับ